สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและรับชม ชวนชมรถสวยคัดสภาพ1ใน100มาฝากนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Camry นะครับ 2.4Q ตัวท็อปปี 2003 นะครับ ออปชั่นแน่นๆนะครับ สมบูรณ์สุดๆเลยครับคันนี้ สีสันดำดุเงาฉ่ำรอบคันนะครับริ้วรอยมีนิดหน่อยเพียงเท่านั้นนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รับประกันโครงสร้าง หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อครับ ไปดูรถทดลองขับได้เลยครับ อยู่ที่ คลองหนึ่งนะครับปทุมธานีนะครับรังสิตคลองหนึ่งสวยแบบนี้ครับ ถ้าใครสนใจหาไว้ใช้งานนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะครับ ของแต่งออปชั่นจัดเต็มจัดล้นมาเลยนะครับ สวยสมบูรณ์เดิมบางครับ เรียกว่าสีเนี่ยขัดเคลือบไว้ให้อย่างดีนะครับ ใครที่ชอบทรงหรูดูดี VIP คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกได้แน่นอนนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้น่าสนใจสุดๆนะครับสำหรับ Camry นะครับ คันนี้ติดแก๊ส LPG ระบบหัวฉีดนะครับ สมบูรณ์พร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ ติดประกันชั้น 2 ถึงสิ้นปีครับ นี่ครับภายในใหม่มากๆนะครับ Central Lock Airbag ABS กระจกซ้ายขวาขึ้นลงไฟฟ้า 4 บาน เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า แอร์หลังม่านหลังไฟฟ้า แล้วก็มีปุ่ม Push Start นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แล้วก็มีจอนะครับเป็น 9 นิ้วนะครับ และมีม่านหลังไฟฟ้า มีแอร์หลังนะครับ คุ้มแบบนี้สนใจหาไว้ใช้งานหรือไม่ครับ คุ้มสุดครับในราคา 179,000 บาทนะครับ ได้ออปชั่นของ Camry แล้วก็ได้สมรรถนะของ Camry นะครับ ดูหรูดูดี VIP นะครับ ติดแก๊ส LPG ระบบหัวฉีดให้แล้วครับ สมบูรณ์ทุกอย่างครับคันนี้เงาฉ่ำดำดุครับ นี่ครับยางช่วงล่างเปลี่ยนเช็คให้สมบูรณ์ทุกอย่างครับ ล้อก็เป็นล้อของ Camry ปี 2008 นะครับ เรียกว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่อยากจะฝากนะครับสำหรับสมาชิกที่สนใจหารถทรงหรูๆนะครับ และเน้นประหยัดขับคล่องใช้งานได้สบายๆนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องการกินน้ำมันนะครับ ตัวนี้สมบูรณ์และพร้อมใช้ครับ กว้างขวางนั่งสบาย ภายในยังใหม่มากๆเลยนะครับ ลองชมไปดูรถทดลองขับนะครับ สมาชิกที่อยู่บ้านไกลนะครับ ท่านชอบพร้อมจบนะครับ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันว่ารถไม่หายนะครับ สวยสมบูรณ์เดิมบาง รับประกันว่าไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ สีเงาฉ่ำทั้งคันครับ มีรีโมทเรียบร้อยนะครับ มี ปุ่ม Push Start นะครับ นี่นะครับ ภายในต้องบอกว่าสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ 179,000 บาทนะครับ เจรจาต่อรองนะครับ ในราคาแบบนี้ได้ออปชั่น ได้ของแถมไปอีกประมาณ 4-5 หมื่นเลยนะครับ ต้องบอกว่าคุ้มมากๆครับ ยางก็เพิ่งเปลี่ยนนะครับ มีกล้องหน้ากล้องหลังพร้อมครับ สมบูรณ์พร้อมใช้ครับ ไฟส่องสว่างครบ 4 ประตู นี่นะครับ สวยเงางามดำดุแบบนี้นะครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ ได้เลขทะเบียน 3 ตัวนี้ไปด้วยนะครับ 719 นะครับ สวยมากๆนะครับ สีดำแล้วก็เช็คให้สมบูรณ์นะครับ รับประกันนะครับสำหรับน้องคนนี้นะครับ ถ้าไม่สวยคือไม่คัดมาขายแน่นอนนะครับ คัดเฉพาะรถสวยเท่านั้นนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจห้ามพลาดนะครับสำหรับใครที่กำลังเล็ง Camry นะครับ 179,000 บาทเจรจาต่อรองกันดูนะครับ นี่ครับสวยแบบนี้นะครับไร้ริ้วรอยนะครับ ต้องบอกว่าที่เห็นเป็นรอยๆนั่นคือความเงานะครับ มันสะท้อนมาที่ตัวรถนะครับ นี่ครับมีสปอตไลท์มาพร้อมไฟพร้อมทุกอย่างพร้อมครับ คันนี้ขับหรูดูดีแน่นอนครับ สามารถเข้าไปศึกษาหาข้อมูลและความรู้ได้นะครับ ใน Camry Club นะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับนะครับ ภายในสวยและใหม่มากนะครับ ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจสุดๆครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับรถหรูทรงดีมีระดับแบบนี้นะครับ Camry ปี 2003 ตัวนี้น่าสนใจจัดได้จัดนะครับ ออปชั่นแบบนี้ไม่มีมาบ่อยๆครับ นี่ครับ Camry ตัวนี้ใช้ไปประมาณ 260,000 กิโลเมตรนะครับ เป็นเรือนไมล์3 สีเป็นตัวท็อปสุดนะครับ เขียวส้มฟ้าเลือกได้เลยครับ ลองเช็คลองชมนะครับ ขอย้ำนะครับ คันนี้ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ โครงสร้างเนียนๆครับ ใช้งานได้จริงครับ เช็คให้ทุกระบบ ลองชมดูก่อนนะครับ จะสวยถูกใจหรือเปล่า ขึ้นอยู่กับสมาชิกแล้วครับสำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้านะครับ ตัวนี้ต้องรับประกันเลยว่าไม่มีชนหนักตัดต่อ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ เพจสติ๊กเกอร์โรงงานอยู่ครบครับน็อตไม่ถอดฝาไม่แกะครับ หาไว้ใช้งานคุ้มหรือไม่ถูกใจหรือเปล่า ติดแก๊ส LPG ระบบหัวฉีดมาเรียบร้อย ทีนี้แหละครับ สมาชิกต้องพิจารณาติดแก๊สของระบบของแมกเนตนะครับ ก็ราคาแพงอยู่ครับ นี่ครับสวยแบบนี้ สนใจรีบตัดสินใจรีบโทรเจรจาอยู่บ้านไกล จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันเลยว่าสวยสมบูรณ์นะครับ ถ้าผมไหนผมเชียร์คือคันนั้นแจ่มจริงครับ คันนี้ต้องบอกว่าสุดคุ้มสุดติ่งจัดได้จัดนะครับ ดีงามมากๆในราคาแบบนี้ท่านได้ออปชั่นนี้ได้ระดับ Camry ของแถมไปอีก ซื้อเองทำเองไม่ถึงไม่พอแน่นอนนะครับ งบแบบนี้จัดไปครับสวยสมบูรณ์